อะ บิ๊กไบค์ป.4 เดี๋ยวนะฟังคำถามอีกครั้งหนึ่งอะไรเอ่ยตามไดโนเสาร์มา
ไดโนเสาร์ครับ
ไดโนสุ ผิดค่ะ ผิดค่ะเชิญนั่ง เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ปรบมือสามครั้ง ปรบมือสามครั้ง ฟังคำถามใหม่นะอะไรเอ่ย ตามไดโนเสาร์มาแปลว่ามันต้องมาหลังจากใช่ไหมคะไม่ใช่มาก่อนนะ เอาหนึ่งสองสาม เอาชิต้าป.6
ไดโนอาทิตย์ครับ
ไดโนอาทิตย์ปรบมือ เขาถามคนที่มาหลังนะเขาไม่ได้ถามคนที่มาก่อน โอเค ต่อไป ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง ปรบมือสามครั้ง ปรบมือสามครั้ง อู้ทำไมเสียงมันเอื่อยอ่อยอะไรแบบนี้ดงบังสเต็ป รถอะไรคันเล็กที่สุด รถรุ่นอะไรไอ้คุณถามใหม่รถรุ่นอะไร คันเล็กที่สุดหนึ่งสองสาม เสียงเบาเบา อ่ะรถรุ่นอะไรคันเล็กที่สุด
เต่าครับ
ผิดค่ะรถเต่า หนึ่งสาม นำชัยป.5 นำชัยป.5 รถอะไรรถรุ่นอะไรคันเล็กที่สุด
รถของเล่นครับ
ผิดค่ะ มีใครตอบได้ไหม บิ๊กไบค์
รถกระติก
ฮะ
รถกระติก
มันไม่ถูกอ่ะมันไม่ถูก ว่าอันนี้อาจจะยากไปเด็กไม่ได้ใช่ไหม รถมินิก็ไม่ถูกนะคะมันอาจจะยากไปเดี๋ยวครูเฉลยแล้วแล้วกันนะคะ รถรุ่นอะไรคันเล็กที่สุดนะคะโตโยต้าอันติ โตโยต้า คันเล็กที่สุด บายบายเลยค่ะ คำถามต่อไปเดี๋ยวครูจะเล่นง่ายๆเลยลูกง่ายมากใครไปเรียนภาษาอังกฤษบ่อยๆนะคะเด็กๆอาจจะตอบคำถามชุดนี้ได้เรียกว่าเป็นคำถามชุด รางวัลอาจจะเปลี่ยนไปนะคะคำถามมันง่ายแล้วเป็นเยลลี่นะเป็นเยลลี่แต่ว่าเป็นคำถามชุดคำถามทุกชุดจะมาหลายๆคำตอบพร้อมๆกัน ถามทีเดียวต่อเนื่องได้คำตอบไปเรื่อยๆ ใครตอบได้ได้รางวัลนะคะ ปรบมือหนึ่งครั้ง สามครั้ง สามครั้ง ดงบังสเต็ป กติกาเรายังเหมือนเดิมนะคะใครตอบคำถามได้รีบยืนขึ้นมาบอกชื่อเล่นเลยนะคะ แล้วบอกห้องด้วยอย่างเช่นเรายืนปุ๊บพัดป.6 ค่ะพี่พัดป.6 ค่ะอย่างนี้นะคะ เด็กๆเคยเรียนภาษาอังกฤษใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องรู้คำศัพท์ถูกไหมลูก รู้คำศัพท์ไหมคะ อย่างสีเหลืองนี่อะไรลูก อุ้ยทำไมเสียงเบาจังเลยสีเหลืองอะไรคะ มะม่วง ควาย โอ้ยเก่งมากแล้วถ้ามีดล่ะ ใช่เหรอ โอเคถ้างั้นเรามาทบทวนคำถามใหม่ ถ้าสีเหลือง มะม่วง ควาย แล้วถ้ามีดล่ะคะ แล้วถ้าเป็นขนมคุกกี้ล่ะ อ้าวไม่มีคนยืนตอบเหรอ โอเค ถ้าเป็นคุกกี้ โอริโอ คำถาม แล้วกาแฟอะไรเอ่ยหนึ่งสองสาม ให้ใครเอ่ย เอาใหม่นั่งลงใหม่นั่งลงใหม่หนึ่งสองสาม
เปลี่ยนคำถามค่ะ เปลี่ยนคำถามไปอีก
เปลี่ยนคำถามไปอีก
อ่ะ
คนได้เยอะเกิน
ตอบพร้อมกันก่อน
เอาใหม่ คำถามมันง่ายใช่ไหมลูก สีเหลืองอะไรนะ มะม่วง แล้วถ้ามีดล่ะ แล้วคุกกี้ กาแฟ คาปูชิโน่พระเอกหล่อหล่อ เล่นหนังเรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก หนึ่งสองสาม เอป.6 เดี๋ยวเราทวนคำถามเราก่อนใจเย็นๆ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 อะไรคะครูพามี่ยกมือ ถ้าสีเหลือง มะม่วง มีด แล้วถ้าเป็นกาแฟ พระเอกหล่อหล่อเล่นหนังเรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
มาริโอค่ะ
มาริโอรับขนมไปเลย อะไรคะอะไรคะ โวยวายอะไรกันลูก เอาใหม่ปรบมือหนึ่งครั้ง สามครั้ง สามครั้ง ถ้าสีเหลือง มะม่วง มีด กาแฟ คำถามคือ แล้วประเทศทางอเมริกาใต้ประเทศหนึ่งลงท้ายด้วยสระโอคือหนึ่งสองสาม ประเทศทวีปอเมริกาใต้ หนึ่งสองสาม เอาไม่ได้เหรอลูกสีเหลือง มะม่วง ควาย มีด กาแฟ พระเอกเล่นสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก แล้วประเทศทางอเมริกาใต้ ค่าป .6 ค่าป .6 ตอบมาเลยหนึ่งสองสาม
เม็กซิโกค่ะ
เม็กซิโกรับไปเลย อะไรกันโวยวายอะไรกันจ๊ะ คำถามนี้นะคะคำถามนี้ง่ายอีกแล้วง่ายอีกแล้ว นะ อ๋อครูแอนฝากคุณครูแอนฝากมาหนึ่งคำฝากหนึ่งคำถามนะคะเอาใหม่สีเหลือง มะม่วง มีด กาแฟ แล้วถ้าเป็นชุดชั้นในล่ะ หนึ่งสองสาม นำชัยป.5 ว่าไงคะ ฮะ ตอบว่า วาโก้รับไปเลย เอาทำไมผู้หญิงตอบไม่ได้ล่ะลูก เออ อ่ะครูขอให้ทุกคนตอบลงท้ายเป็นสระโอนิดนึงนะคะแบบออก accent นิดนึงอย่างเช่นประเทศเม็กซิโกอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่เราตอบว่าเม็กซิโก แบบนี้นะคะเข้าใจไหม เออให้มันมีแบบ feeling นิดนึงนะคะมี feeling นิดนึงเอามาปรบมือสามครั้ง ปรบมือสามครั้ง ดอกบังสเต็ป ถ้าสีเหลือง มะม่วง มีด กาแฟ มือถือ เดี๋ยว ยังไม่ใช่คำถามยังไม่ใช่คำถาม มือถืออะไรนะ ชุดชั้นใน ประเทศทางอเมริกาใต้ เม็กซิโก ต่อไป คำถาม อะไรเอ่ยข้างนอกเขียวสดใสข้างในสีแดงแดงหนึ่งสองสาม ข้าวป.3ข้าวป.3หนึ่งสองสาม เราต้องออก action นิดนึงหนึ่งสองสาม แตงโม รับไปเลย ขอบคุณค่ะ ครูแอนขอเพิ่มขอท่าประกอบด้วย ประเทศทางอเมริกาใต้เม็กซิโก ผลไม้ข้างนอกสีเขียวข้างในสีแดงแตงโม โอเคปะ โอเค ต่อไปคำถามต่อไป ถ้าสีเหลือง มะม่วง มีด รถกระบะ รถกระบะ รถมอเตอร์ไซค์ ปีโน่แล้วรถอะไรเอ่ย ตักได้หนึ่งสองสาม อันนี้ป.2ค่ะ หนึ่งสองสามรถอะไรตักได้ ฮะ แมคโครรับรางวัลไปเลย ไม่น่าเชื่อนักเรียนเรา เบื่อหรือยังลูกเบื่อตอบคำถามหรือยัง ยังอีกเหรอ นักเรียนอยู่ในความสงบนะคะอยู่ในความสงบนะคะปรบมือหนึ่งครั้ง สามครั้ง ปรบมือสามครั้ง ระวังสเต็ป ถ้าสีเหลือง มะม่วง กาแฟ มือถือ รถกระบะ ปลาไทยน้ำจืดชนิดหนึ่ง หนึ่งสองสาม ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ทีป5ทีป5ปลาไทยน้ำจืดชนิดหนึ่งหนึ่งสองสาม
ปลาทูน้ำอะไรคะ เออปลาทูน้ำเค็ม
เอาใหม่เอาใหม่ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้ง สามครั้ง สามครั้ง ผ้าสีเหลือง มะม่วง มีด กระบะ มอไซค์ มือถือ แล้วปลาไทยน้ำจืดชนิดหนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวครูแอน request ท่าให้หน่อยค่ะ ตอบด้วยแล้วก็ทำท่านี้ด้วยหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ปาชโด
ปลาชะโด รักขยง อะไรคะมีความรู้กันบ้างไหมเนี่ยเรามีความรู้กันไหม โอเค ก็ขอสิ้นสุดการเล่นตอบคำถามเพียงเท่านี้นะคะต่อไปจะเป็นกิจกรรมการเล่นเกมทั้งหมด stand up stand up จัดแถว จัดแถว